เห็นเป็น ตัวหนังสือเนี่ยเอาอิหยังก็บ่รู้เนาะอิหยังสอทอ ทอทองมันก็แปลเป็นเลขบ่เป็นเนาะ
มันแปลเป็นเลขบ่ได้ดอกแม่แต่เบิ่งอย่างหนึ่งเป็นเลขห้าตั่ว
โอ้ยอยากถามเด้ว่าเป็นจั่งใดก็มื้อนั้นคือเห็นนั่น ฮ้องเห็นไห้ ปู่มาเทียบมาเทียมมาว่าจั่งใดเป็นจั่งใดมาจั่งใด เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ
โอ้ยก็บ่รู้เนาะว่าปู่สิมาหาผู้ข้า
บ่
ก็นั่งคุยกับพระอาจารย์
เออ
ไอ้น้องโบเพิ่นว่าอั่นพี่ยา ถือขันไปให้พระอาจารย์เบิ่งดวงเบิ่งอั่น
อืม
ดวงให้แหน่มันคามันข้องอิหยัง
อืม
พอไปนั่นล่ะพระอาจารย์ล่ะถามนั่นถามนี่
อืม
ว่าแม่ออกเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายอยู่บ่ซุมื้อนี้เอ้าผู้ข้าก็ว่าผู้ข้าก็อยู่ดีสำบายอยู่เดะล่ะก็บ่ได้เป็นหยังจักเที่ยเดะล่ะ
อืม อืม
ครอบครัวลูกผัวก็บ่มีปัญหาอิหยังแหมก็บอกพระอาจารย์ไปว่าจั่งซี้เนาะ
อืม อืม
เลาล่ะถามเว้าไปเว้ามา ว่าอั่นโยมแม่นั่น อั่นซุมื้อนี้เป็นจั่งใด ก็เลยว่าเอ้า
อืม
ซุมื้อนี้ก็ พยายามสวดมนต์ สวดมนต์ภาวนา ซุมื้อ เช้าแลง
อืม
เพิ่นพระอาจารย์ก็เลยถามว่าโยมแม่รู้จักพระอาจารย์บ่ เอ้า
อืม
ผู้ข้าบ่เคยเห็นพระอาจารย์จักเที่ยบ่รู้จักแหล้ว
อืม
โยมแม่เบิ่งคักคักเด้อว่าซั้นว่า
อืม
โยมแม่น่ะเคยเห็นลูก
อืม
ว่าจั่งซี้ คิดจั่งใดก็คิดบ่พ้อแหล้วเนาะเราเนาะ เราบ่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยแหม
บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ปู่คือได้มาเทียม
บัดนี้เพิ่นละว่าแต่ลูกน่ะเห็นโยมแม่เดะเพิ่นว่าจั่งซี้
บ่อืม
เห็นโยมแม่เหลี่ยมโม่งโม่งอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืม
จักว่าเป็นจั่งใดแล้วบาดนี้ มันล่ะ เป็นยาบยีบยาบยีบขึ้นมาสะบั้นอยู่ทางในพู้นบาดนี้
อืม อืม
แยกมาหาอ้ายโบโบบ่ไหวแล้ว
อืม
ก็ฟุบลงเลยแหล้ว
เจ้าน่ะ
เออ
เจ้าหนาวได้เนาะเจ้าว่า
มือมันเป็นสะบั้นอยู่ทางในพู้นน่ะ
เป็นหนาวเป็นสะบันเนาะ
อืม
เป็นสะบั้นอยู่ทางในพู้นน่ะ ฟุบลงมามีแต่อยากร้องอยากไห้บาดนี้จักว่าเป็นหยังคืออยากร้องอยากไห้
อืม
ก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน
บัดนี้อันปู่พระอาจารย์เพิ่นว่าเด้ อันเพิ่นสินำพี่ย่านี่ไปเข้าฝันว่าซั่นสิบอกเลขว่าซั่นเจ้าฝันเลขบ่พี่ย่าบัดนี้
อืม อันนี้เจ้าฝันบ่
บัดนี้ ไปฮอดบ้าน ก็เลยไป เอาขันห้าไปห้องพระไปขอ
อืม
พระอยู่บ้านขอพระภูมิเจ้าที่เทวดาเจ้าที่ล่ะว่าเปิดทางให้ปู่กับพระอาจารย์มาแหน่เด้อเพิ่นว่าสิมา
อืม อืม
มาบ้านว่าซั่นว่าสิมาไปในฝันพุ่นละเพิ่นว่าจั่งซี้
บ่
มาอีหลีแม่บ่ได้นอนหมดคืนฝันเกี่ยวแต่อยู่วัดอย่างเดียวเลย
อืม นั่น
เนี่ยฝันว่าเพิ่นจัดงานอยู่วัดนี่
อืม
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 อยากให้
มีงานเลย
เพิ่นอยากให้เจ้ามาบ่นอเนาะ
เพิ่นก็จัดงานดีๆ
เออเพิ่นสิแม่นสิเพิ่นสิอยากให้มา
มาจัดงาน อยากให้มาตัว
ในมื้ออื่นนี่
อืม
มาในงานนี่
วันที่25เนาะ
ที่จริงก็บ่เคยมั่นใจเจ้าของจักเที่ยเดะว่าสิมาแต่ไอ้โบชวนมื้อนั้นก็บ่ได้ว่าสิมาจักเที่ยเดะ
อืม บ่
จนว่าบอกไปว่าจนเกือบนาทีสุดท้ายแล้วว่าบ่มา บัดนี้ก็เลยเอ้า
เอาขยะเฮาเดี๋ยวนี้
ก็เลยว่ามา
เฮาบ่ได้ไปถิ่มใส่ศิลากองขยะไว้ในศิลาขยะเฮา
บัดนี้มาแล้ว ยามมื้อคืนน่ะฝันเกี่ยวแต่อยู่วัดนั่นล่ะ
อืม
ฝันเห็นพระอาจารย์ฝันเห็นปู่
อืม
อันนี้ก็บ่รู้ว่าเข้าใจถูกเข้าใจผิดเนาะ
อืม
ว่าปู่ที่ภูมิปู่อยู่นี่น่ะเพิ่นเป็นพระ ก็บ่รู้ว่าถูกหรือว่าผิดอันนี้เนาะอันนี้คือความฝันของเรา
อืม อืม
แต่ในฝันนั่นเนาะ ล้มหัวลงฝันโลด
บ่
ในจิตนั่นมีเลข48อยู่ตลอด
บ่
เออ
อืม48อืม
48
48พะนะ
อืม
บัดทีนี้ ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตี 2 3 นาที ไปนอนอีกไปฝันจนละเมออัน48นั่น
บ่
เออ
สร้างว่าแท้
อืม
บัดนี้ตอนสิลุกขึ้นมาตี 3แท้ๆนาฬิกาปลุกนั่น ฝันว่าสิมาจังหันอยู่วัดพี้ล่ะคิดเบิ่ง
อืม อืม
จิตอิหยังสิไปมาผูกพันไวคักแน่ปานนั้นแท้
เอา
เคยเนาะเคยผูกพันแต่อดีตชาติเนาะ
เจ้าเคยมานั่นเด้
เคยมาหาเพิ
อืม่
น
เคยมาเจ้าก็จั่งซั้นล่ะเนาะเจ้าอย่าไปนั่น
เจ้ามีถุงบ่
เพิ่นก็ฝันดีนะคะเพิ่นฝันได้48 นะคะ
เจ้าปุ่มใส่เบิดแล้วบ่ถุงเฮา
FC ท่านใดสนใจก็ จัดเด้อค่ะ
เอา
ก็มึงบ่ค่อยคนออกมาจากหั้นบ่
ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะทางช่องก็
ก็อยากได้ดอกบัวไป ใส่ขัน มื้ออื่นก็ได้
มีแนวทางดีๆมาเสนอค่ะ
อันนี้แล้วเหรอมันบ่
ข่อยสิเอาไปพักเฮียนดอกข่อยค่ำเด้อข่อยสิเมื่อก่อนหมู่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทาง
เอ้ยฟ้าวเมีย
ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์แม่แว่
ช่องน้ำเด้อจ้า
จ้า เดินทาง
เห็นเป็น ตัวหนังสือเนาะเอาอิหยังก็บ่รู้เนาะอิหยังสอทอ ทอทงมันก็แปลเป็นเลขบ่เป็นเนาะ
มันแปลเป็นเลขบ่ได้ดอกแม่แต่เบิ่งอย่างหนึ่งเป็นเลขห้าตั่ว
อืม
โอ้
งามอยู่ดอก
อืม เป็นเลขหาเป็น35บ่คะจั่งซี้ อืม
อืม
35 25ก็ได้หรือ45ก็ได้แต่ว่าคิดว่าเป็น35มากกว่า
3525
อืม
บ่แม่นอยู่บ่แม่ มาก
สาธุ <laughs> ทอทงมันก็แปลเป็นเลขบ่ได้เนาะ
แต่เลขอันนั้นนะก็
เพิ่นนำไปเข้าฝันเขียนสอเสือทอธง
พอเราให้แล้วเด้
แต่ 48นี่ชัดเลยเนาะ48นี่คือเพิ่นบอกเลยเป็นโตเลยแม่นบ่
พอเราให้แล้ว แต่มัน แต่มันน่าจะคนละตัวเนาะแม่
อืม
ให้คนละแบบคนละแบบกัน แม่มั่นใจว่านี่48แต่มันก็ชัดอีหลีเนาะ
บ่รู้ อันนี้จนนอนละเมอ
นอนละเมอ48
ขาดเหลืออิหยังแหน่แม่ที่ว่าน้ำอันนั้นบ่